เจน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 โอ้ เลอค่ะมันจึ้งมากเหมาะมากแม่ดูเป็นคนแบบไม่ค่อยบ้าเห่อเลยนะ สวัสดีครับนี่ไม่ใช่รายการแต่มันคือคลิป วันนี้อยู่กับผมนะครับและ HUT Talk คลิปที่2นะครับสำหรับ HUT Talk ก็เช่นเคยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนให้ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยจะมีสาระอะไร <laughs> เน้นดูกันสนุกสนานนะอ่ะวันนี้ HUT Talk มีเรื่องอะไรมาคุยมาเมาส์นะฮะถามว่ามีไหมเปล่า แต่วันนี้เราจะมาเขาเรียกว่า unbox แกะของให้ดูกันกับเจ้าสิ่งนี้เลยครับ แทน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  เป็นเด็กขี้อวดไปแล้วนะฮะนี่เจ้าสิ่งนี้ เจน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 โอ้ เลอค่ะมันจึ้งมากเหมาะมากแม่ดูเป็นคนแบบไม่ค่อยบ้าเห่อเลยนะ PlayStation Portal นะฮะหรือ PS Portal นั่นเองนะเดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันนะครับศูนย์ไทยเลยนะฮะ 100% นะมีประกันของ Sony Shop เพิ่งได้มาวันนี้เลยวันนี้ Day 1นี่สาย Day 1นะ ขออนุญาตจิบน้ำก่อนครับ เขาก็ซีลมาอย่างดีนะนี่เขาก็มีซีล อะไรมาอย่างดีนะครับเราก็แกะ ครับแกะด้านเดียวพอเอาแอบหน่อยแอบหน่อยก็ตัวนี้คือ pre-order ไว้นะครับ ประมาณหนึ่งระยะเวลาก็ นานอยู่พอสมควรนี่นะแกะกล่องมา เดี๋ยวจะค่อยมาอธิบายกันว่ามันทำอะไรได้ เหมือนพวกแบบเด็กแบบได้ของอ่ะดีใจอะไรอย่างเงี้ย ว้าวไหนดูไหนดู ดูมีความสุขนะ ดูมีความสุขมากเลย ว้าวเฮ้ยคือมันดื้อมากเลยเว้ย มันเป็นกล่องแบบนี้สองชั้นว่ะ นี่ผมแกะมาแล้วมัน อีกชั้นหนึ่งมันออกมา นี่เป็นคู่มือนะครับ อ๋อก็เป็นคู่มือนะนี่เป็นคู่มือเป็นคู่มือภาษาไทยด้วยนี่ พี่ที่ร้านเขาบอกว่าไอ้ที่เขาเคยซื้อมาก่อนอ่ะมันจะเป็นกล่องแบบผิวกล่องมันจะเป็นแบบแมทแบบด้านๆนะครับอันนี้มันจะเป็นแบบเงาๆนิดหน่อยเนี่ยเขาถามว่าลูกค้าติดใจอะไรไหมอะไรเงี้ยผมบอกว่าไม่ติดใจเลย <laughs> ไม่เกี่ยวอ๋อเป็นร้านประจำที่ซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ชื่อไว้ให้เขาตรงนี้นะ ก็ร้านเกมเขาจะมีสาขารู้สึกจะมีที่เดอะมอลล์บางกะปินะผมไม่แน่ใจหรือเปล่าแต่ว่าที่ผมซื้อเนี่ยมันอยู่แถวบ้านผมก็คือแถวแถวห้างแฟชั่นนะครับ ตัวนี้ใช้งานยังไงหมายถึง PS Portal คือถ้าเกิดตามที่ผมเข้าใจหรือว่าเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วคือมันเป็นเหมือน remote play สำหรับเครื่อง PS5 นะครับ เครื่อง PlayStation 5 นะ ก็เอาไว้ใช้งานเอาไว้เล่นเกมอ่ะมาดู first in pep in pep in pep อ๋อตบปาก first impression ของผมกับ PS Portal นะครับ ตัวนี้คือแกะออกมานะฮะเป็นฝาครอบนะปกติตรงนี้ด้านใต้ก็จะเป็นเหมือน เอาจริงนี่ผมก็รู้พร้อมคุณผู้ชมนะ แกะไงวะ อ๋อมันเป็นฝาดันอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้สิ่งที่เขามีมาให้นะตัวนี้เป็นน่าจะเป็นสายชาร์จ เป็นสายชาร์จแบบ Type C นะครับ เป็นสายชาร์จ Type C นะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวเครื่อง เฮ้ย <laughs> ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูถึงตัวน้ำหนัก อันนี้ผมจับเป็นก่อนเป็นน้ำหนักก่อนนะ ก็น้ำหนักค่อนข้างดีครับ น้ำหนักดีไม่ได้แบบหนักมากจนเกินไป แล้วก็ขนาดเอาจริงปะบอกตรงว่ามันใหญ่กว่าที่ผมคิดอีก ตอนแรกผมคิดว่ามันจะแบบ มันจะเล็กกว่านี้นี่มันจอมันใหญ่นะเว้ยนี่ดูเด็กคุณผู้ชมดูขนาด มันค่อนข้างใหญ่นะ มันใหญ่อยู่นะ นี่คือ first impression ของผมนะพวกผมรำคาญทรงผมตัวเองมาก ขออนุญาตไปเอาที่คาดผมแป๊บ เดี๋ยวมา โอ้ยเหนื่อย แก่แล้วก็อย่างเงี้ย เดินขึ้นบันไดแล้วก็เหนื่อย มาต่อเนื่องนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนนะ ถึงว่าตัวขนาด <coughs> ของมันนะครับ แล้วก็จอน้ำหนัก ถือว่าถ้าในมุมมองผมถ้าถือเล่นนานๆเนี่ยสักชั่วโมงหนึ่งก็อาจจะมีเมื่อย <coughs> คิดว่านะ แต่ว่ามันไม่ได้หนักขนาดนั้น ก็คือไหวอยู่ ด้านใต้มีอะไร คู่มืออีกอันนึง แต่ว่าเป็นภาษาอื่นนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ พี่ที่ร้านเขาแนะนำมา เขาบอกว่าตัวกล่องมันจะมี serial number อยู่ ปกติแล้วถ้าไม่ให้ที่ร้านแกะเนี่ย ก็คือสมมติเราแกะมาเองใช่ปะก็ให้ถ่ายรูป serial number นะครับ แล้วก็ส่งไปที่ร้านเขาเดี๋ยวเขาจะออกเป็นใบรับประกัน ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยทำพี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ ไปแกะที่บ้านก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีประกันศูนย์ไทยอยู่แล้วนะ ขออนุญาตเอาวางข้างๆนี่มาถึงเจ้าพระเอกของเรานะฮะ PS Portal PS Portal ทำไมดูมีความสุขจัง ขออนุญาตดึงออกมาจากซองว้าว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 เฮ้ยคุณ มันคือแบบ feel มันคือจอย Dual Sense ของ PS5 ปกติเว้ย เนี่ยแบบจับถนัดมือมากนะ ดู
Ay, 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 ay.
It's cool ร้ายกาจร้ายกาจแบบรอนร้ายกาจแฮร์รี่ มันคือจอยดีๆนี่เองแต่ว่าความรู้สึกผมเหมือนตัว ปุ่มอนาล็อกตรงนี้ฮะมันจะเล็กกว่าจอย ปกตินิดหน่อยนะครับคิดว่านะอาจจะต้องหาตัวครอบปุ่ม มาใส่นะครับตัวนี้ เพื่อให้มันใหญ่ขึ้นนะมันจะได้ถนัดนะแต่ว่าตัวปุ่มตัวอะไร feeling ก็คือแบบ จอยเพย์เลยดีๆนี่เองแบบเนี้ยปกติเลยตัวนี้ก็แนะนำว่าถ้าใครที่ซื้อมาแนะนำว่าไปหาฟิล์มกระจกเนี่ยกันรอยพวกนี้นะเอามาใส่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ หาตัวครอบตัวนี้ก็ได้มันจะได้ไม่เลอะนะแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนสกปรกก็ไม่เป็นไร ตัวนี้มันแถมแค่สายชาร์จนะแต่ว่าเดี๋ยวผมน่าจะไปหาซื้อเขาเรียกว่าแท่นชาร์จเป็นแท่นชาร์จที่ มันค่ายมันไม่ได้ทำอ่ะน่าจะเป็นของเจ้าอื่นเขาน่าจะทำมานะครับอ่ะมาเริ่มต้นเลยนะ ก็กดตรงนี้นะครับตัวนี้จะกดตัวเปิดปุ่มแต่ว่า เราต้องลอกจอก่อนเดี๋ยวผมลอกจอลอกออกแบบนี้นะ ว้าว จอมันใหญ่มากเอาจริงๆดูดิ เฮ้ยคือเครื่องมันใหญ่นะเว้ยเครื่องมันค่อนข้างใหญ่เลย ตรงนี้มีปุ่มเพิ่มเสียงนะครับฝั่งนี้เพิ่มเสียงอันนี้ปุ่ม power แต่ตัวนี้ผมไม่รู้อะไรเดี๋ยวผมต้องลองดูเดี๋ยวมาเปิดไปด้วยกันกดค้างอยู่กดค้างอยู่ เฮ้ยติดเย้ว ติดเย้ว เฮ้ยน้ำหนักดีน้ำหนักดีเลยเดี๋ยวผมซ้อมก่อน อย่างเฟี้ยว ก็รอมันโหลดสักครู่นะครับนะ ผมอยากให้คุณได้ยินเสียงมากเลยลำโพงมันออกทางไหนอะลำโพงน่าจะออกทางนี้มั้งเนี่ยอ๋อนี่ไปบนนี้บนนี้บนนี้ลำโพง นี่ ไม่รู้เสียงเข้าหรือเปล่าเสียงมันคืออะไรรู้ป่ะเสียงมันคือ Play 5เลย ต้องเลือกก่อนตั้งค่าเป็นEnglish นะครับอันนี้คือ Network เขาก็จะให้ เลือกเป็น Wi-Fi นะครับซึ่งบ้านเรามี Wi-Fi นะครับ เขาบอกว่าให้เราดาวน์โหลดน่าจะเป็นดาวน์โหลดไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะเฟิร์มแวร์คิดว่านะครับเป็นดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ใช่จริงๆนะครับเป็นซอฟต์แวร์อัปเดต ตืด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  เอาตรงๆจะลิงโลดอะไรนักหนาเรามารีวิวให้ชาวบ้านดูไม่ใช่มาดีใจ ไม่ใช่มาดีใจ สิ่งหนึ่งที่ผมจะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับนั่นคือในเรื่องของราคานะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับรอมันอัปเดตสักครู่ สิ่งที่แนะนำอย่างคือเป็นหูฟังนะครับรุ่นพี่บอกว่าใช้หูฟังปกติได้นะครับมันมีนี่รูแจ็คสาย 3.5 มาถ้าใครใช้เป็นสายนะเสียบได้ด้านหลังอยู่ตรงนี้นะฮะตรงท้ายแต่ว่าตัวหูฟังที่เข้าคู่กับมันเลยก็คือจะมีแค่2รุ่นนะครับก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับตอนแรกผมกะจะจัดมาแล้วดูการใช้งานก่อนว่าความจำเป็นมันควรไหมนะครับว่ามันต้องใช้หรือเปล่าถ้าต้องใช้ก็ต้องจัดนะครับแต่อันนั้นราคาก็ไปหาดูเอาเอง เฮ้ย 100% แล้ว มาแล้ว ดับไปแล้ว <laughs> อ๋อเขารีจอใหม่นะฮะก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนช่องให้ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวทางทีมงานของเราจะขึ้นCG ขึ้นซูเปอร์ให้นี่มีขึ้น CG มีทีมงานด้วยว่ะหลังจากที่เอาโทรศัพท์สแกนเรียบร้อยนะครับก็ connect to PS5 to play นะครับนี่หน้าจอเป็นแบบนี้นะ คือสีสันนี่แบบชัดมากชัดแจ๋วแต่ลอง pair ดูนะครับว่ามันติดไหม select PS5 นะครับ อ๋อ เฮ้ยมันทัชสกรีนได้ด้วยเว้ย Amazing ดู ยังเต็มเบื้องต้นนะครับก่อนจะเชื่อมกับ PS Portal นะฮะคุณต้องไปเปิด PS5 ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปตรงตั้งค่านะครับ setting แล้วก็ไปเขาเรียกว่าไป enable นะครับไปเปิด remote play นะครับอันนี้เขาบอกว่า ready to play นะนี่เชื่อมแล้ว อยากให้เห็นใกล้ๆนะครับดู มันติดแสงไฟ อ่ะ <laughs> NA ให้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมลองเลื่อนให้ดูนะครับความ smooth ของตัวจอมันอย่างนี้เนี่ยผมลองกดให้ดู เห็นปะ มันธรรมดา เสียงดังเสียงค่อนข้างดังเลย นะโดยประมาณครับแบบนี้เลยนะตัวเครื่องก็ setting เรียบร้อยอันนี้คือพร้อมใช้งานพร้อมเล่นเลยนะครับ ถ้าเกิดให้ตีความมันก็คือเหมือนการเราแบบ remote play ครับ remote play จากเครื่องใหญ่มาลงเครื่องนี้นะฮะซึ่งเราสามารถที่จะพกพาเจ้าเครื่องนี้ออกไปได้นะครับ ไปข้างนอกแต่ว่าต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะต้องใช้เน็ตเพราะว่ามันจะต้องเชื่อมเข้ากับเครื่องเราแล้วเครื่องเราที่บ้านก็ต้องเปิดเป็น rest mode ไว้นะครับก็คือโหมดแบบคล้ายๆแบบโหมด standby อ่ะเอาจริงมันค่อนข้างจะง่ายคือเนี่ยคุณเห็นปะผมแกะกล่องออกมา ต่อเน็ตเชื่อมต่อกับเครื่องนะฮะ pairing console แล้วก็เล่นแค่นี้เลยฝากไว้เท่านี้นะฮะกับคลิป unbox นะครับกับเจ้าตัวนี้เลยนะ PS Portal <laughs> และเช่นเคยครับขาดไปไม่ได้เลยกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะยอนเพอร์ฟูมด้วยครับ เป็นน้ำหอมนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นน้ำหอมแบบพกพา นะมีทั้งหมด3กลิ่นนะครับก็จะมีกลิ่น Deep กลิ่น Charm แล้วก็กลิ่น Light นะครับซึ่งทั้ง3กลิ่นเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นกลิ่น Deep ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ออกแมนๆนิดนึงนะฮะส่วนกลิ่น Charm ก็จะแบบนุ่มนวลมีอายุยวนมีเสน่ห์นะครับส่วน Light ก็จะออกเป็นกลิ่นสดใสนะครับกลิ่นหอมสะอาดสะอาดเหมาะกับการทำกิจกรรม activity ต่างๆนะครับเพื่อให้กลิ่นมันกระจายฟุ้งไปนะครับแล้วก็พิเศษเลยตอนนี้สำหรับเดือนนี้เดือนตุลานะฮะเดือนกุ๊กกูเดือนผีนะครับ เราส่งฟรีทั้งเดือนเลยนะครับแล้วที่พิเศษไปกว่านั้นเพื่อนๆที่สนใจสั่ง3ตัวนี้ไปนะครับเป็นเซตเลยเราจะแถมตัวนี้ไปให้นะครับนี่นะแถมตัวนี้ไปให้ แบบนี้เลยนี่ เป็นยอน perfume เช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นแบบ mini set นะครับสำหรับพกพาแบบนี้นะฮะเป็นสเปรย์นะครับอันนี้ก็เป็นขวดสเปรย์เหมือนกันนะเป็นสเปรย์เล็กๆนะครับอันนี้แบบว่าเป็นตัวพิเศษที่จะทำขึ้นมานะครับก็คือจะได้ไปทั้ง3กลิ่นนะฮะจะเหมาะกับสำหรับ เพื่อนๆที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเฮ้ยต้องใช้กลิ่นไหนนะครับก็เอาเจ้าตัวนี้ไปลองได้ก็มีแยกขายนะราคาเท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อเป็นตัวเซตเนี่ยนะครับ3ชิ้นก็จะแถมเนี่ยถ้าเกิดซื้อเป็นเซต3ชิ้นนี้ไปก็จะแถมตัวนี้ไปให้นะครับเป็นโปรพิเศษสำหรับเดือนนี้จ้า คลิปต่อๆไปจะทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตรงนี้เอาไว้เจออะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเรื่องเล่าผมนี่อย่างเยอะมีทั้งเรื่องฮาเรื่องเศร้าไม่เอาดีกว่าไม่อยากให้คนดูเศร้านะจะเป็นแต่เรื่องเดี๋ยวผมจะคัดเรื่องฮาๆมาให้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เรื่องนี้ผมชอบมากนะเรื่องผี อย่างเด็ดบอกเลยนะ หลอดกระแทกปาก <laughs> โอเค วันนี้ ผมและหัดทอล์ก ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย